ขอต้อนรับโลกของการเรียนรู้และการสร้างนวัตกรรมที่ไม่มีที่สิ้นสุดพบกับคุณครู Avatar และห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ของเรา ไปลองชมบรรยากาศกันได้เลยค่ะ
ได้ยินไหมครับ
เลยครับ เลยครับ
อ่าโอเค เห็นหน้าจอนะ
เห็นครับ
อ่ะการบ้านมีผิดอยู่ข้อนึงนะ มันต้องน้อยกว่านะ ไม่ใช่มากกว่า
ครับครับ
นะ ลองไปดูนะคะ ผิด ผิดเครื่องหมายผิดอะเวลาที่มันคูณด้วยลบ มันจะต้องสลับเครื่องหมายด้วยนะ น่าจะไม่ได้สลับ เวลาที่คูณด้วยลบจะต้องสลับเครื่องหมายนะครับ เนาะ
โอเคครับ
จำจำได้ใช่ไหม เวลาที่คูณด้วยลบจะต้องสลับ
ครับ
รู้ใช่ป่ะ
ครับครับ
อ่ะโอเคนะ อ่ะทีนี้วันนี้เราจะขึ้น topic ใหม่เนาะก็คือ log logarithm นะ มันเป็นฟังก์ชันที่สำคัญมาก ๆ เลย และมันก็จะเป็นพื้นฐานสำหรับในอนาคต <laughs> ที่เราจะต้องใช้ตัว log ดังนั้นเราจะต้องเข้าใจ log นะว่าเรามีมันไว้ทำไมนะ ทีนี้มันก็จะมีสองตัวเนาะ log นะ log ก็ log ใช่ไหม log log แล้วก็ x ฐาน a นะ มันคือ log x ฐาน a นะ a คือฐานเนาะ ตัวห้อยคือฐานนะ ตัวห้อยคือฐานนะครับ หมายถึงอะไร มันสามารถสลับได้ มันสามารถสลับ log ให้กลายเป็นเลขยกกำลังได้ หมายความว่า มันคือใช้ a a คือฐานถูกป่ะ a คือฐานนะ มันคือฐานนะมันคือเบสอะดังนั้นมันก็คือ a นะ มายกกำลัง x นะ มายกกำลัง x จะได้เท่ากับค่า log นะ ค่าที่ที่มันตั้งนะ อย่างเช่นอันเนี้ยนะ มันก็คืออะไรสามนะกำลังสี่นะ จะเท่ากับแปดสิบเอ็ดเห็นไหมสามกำลังสี่เท่ากับแปดสิบเอ็ดนะ หรือจะเขียนอีกอย่างหนึ่งก็คือ log แปดสิบเอ็ดฐานสามเท่ากับสี่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะอ่าเดี๋ยวนะอ่าอ่ะก็คือ log ก็คือ a มายกกำลังจะได้ค่า x นั่นเองนะ a มายกกำลังจะได้ค่า x นะครับ ก็คือมันสามารถที่จะสลับไปสลับมาได้เนาะอ่ะหรืออะไร log แปด log แปดนะฐานสองเท่ากับสามก็คืออะไรสองกำลังสามเท่ากับแปดนั่นเอง อันเดียวกัน อันเดียวกันก็คือเราสามารถที่จะเขียนในคนละแบบได้นะ หรือหกกำลังสามเนี่ยหกกำลังสามเท่ากับสองหนึ่งหกมันก็คือ log สองหนึ่งหกนะ log สองหนึ่งหกฐานหกเท่ากับสามนะ log สองหนึ่งหกฐานหกเท่ากับสามหรือ log ห้าฐานห้าเท่ากับหนึ่งก็คือห้ากำลังหนึ่งเท่ากับห้าคือตัวเดียวกันเนาะหรือ log หนึ่งนะ log หนึ่งฐานสี่เท่ากับศูนย์ก็คือสี่กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งคือตัวเดียวกัน นะคือตัวเดียวกัน หรือจะเป็น log หนึ่งส่วนสี่ฐานหนึ่งส่วนสองเท่ากับสองก็คือหนึ่งส่วนสองกำลังสองเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ตัวเดียวกันนะสามารถที่จะเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้เนาะประเด็นนี้เข้าใจนะมันเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้อันนี้คือความสัมพันธ์ของมันระหว่าง log กับเลขยกกำลังนั่นเองเนาะนี่นะนี่นะอ่ะทีนี้ฐานสิบคืออะไรฐานสิบเนี่ยนะมันก็คือฐานสิบนั่นแหละแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เขียนฐานนั่นก็คือถ้าเขาไม่ได้เขียนฐานก็คือ log ฐานสิบนะ log ฐานสิบก็ทำเหมือนกันมันก็คือสิบกำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยอันเดียวกันเลยหรือสิบกำลังสามเท่ากับหนึ่งพันอันเดียวกันเลยหรือสิบกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งอันเดียวกันเลยแต่เวลาที่มันเป็นฐานสิบมันจะไม่เขียนฐานนะถ้าเป็นฐานเปล่าๆก็คือไม่เขียนฐานนะเราจะเรียก log ฐานสิบว่าลอการิทึมสามัญนะมันก็จะมีชื่อของมันเนาะลอการิทึมสามัญอ่ะเดี๋ยวมีอีกคำหนึ่งก็คือตัวลอการิทึมธรรมชาตินะหรือตัว แอล เอ็น นะ แอล เอ็น คืออะไร แอล เอ็น ก็คือ log ฐาน e นะอันนี้คือเลข e นะตัว e เท่ากับ สองจุดเจ็ด สองจุดเจ็ดหนึ่งแปดสอง บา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 นะมันคือ e มันคือตัว e นะครับมันคือ log ฐาน e เนี่ยเท่ากับ ln เขาจะเรียกว่า ln นะตัวนี้คือ ln นะ log ฐาน e ก็คือ ln นะเดี๋ยวเราจะต้องใช้เยอะนะตรงนี้นะ e พวก e ยกกำลังอ่ะจำได้ไหม e ยกกำลัง x อ่าบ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 าเนี่ยต้องใช้นะครับแต่ว่าเขาจะไม่เขียนเป็น สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด โอ้โหมันมันเป็นตัวเลขที่แบบมันมันยาวเนาะเขาจะเขียนเป็นตัว e นะก็คือถ้าเกิดว่ามันเป็น ln หรือว่า log ฐาน e เขาจะเรียกว่าลอการิทึมธรรมชาตินะคนละชื่อกันนะสามัญก็คือฐานสิบถ้าฐาน e นะฐาน e นะตัวเลขนี้นะฐาน e นะก็คือจะเรียกว่าลอการิทึมธรรมชาติเนาะเดี๋ยวเราจะเจอบ่อยนะก็คือตัว e นั่นเองนะคือตัว e ตัวนี้นั่นเองตอนนี้ไม่รู้ไม่เป็นไรนะแต่ว่ารู้ว่าเฮ้ยมันคือ ln มันก็คือ log ฐาน e นะฐานเลขแปลกๆนี่แหละนะครับอ่าไม่ต้องไปนั่งจำตัวเลขนะก็คือ log ฐาน e นะอ่าอ่ะทีนี้กฎของมันคืออะไรบ้างนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะต้องใช้ในการแก้สมการนะเช่นอะไรเช่นกฎการบวกนะถ้า log มันบวกกันก็คือเวลารวมถ้าฐานมันเท่ากันนะถ้าฐานมันเท่ากันนะก็คือเอาตัวเลขตรงนี้กับตรงนี้มาคูณกันนะมันบวกกันอยู่หรือถ้ามันลบกันถ้ามันลบกันก็คือสามารถยุบแล้วก็เอามาหารกันนะแต่ว่าฐานต้องเท่ากันนะต้องเป็นฐานเดียวกันนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะถ้ามันบวกกับมันลบนะดูฐานนะถ้ามันฐานเท่ากันสามารถที่จะยุบได้บวกก็คือเอามาคูณลบก็คือเอามาหารแค่นั้นเลยนะครับแต่ว่าต้องระวังเรื่องฐานถ้าฐานไม่เท่ากันไม่ทำไม่ได้นะต้องฐานเท่ากันเท่านั้นนะครับฐานต้องเท่ากันเท่านั้นนะอันนี้คือยุบได้แหละเนาะเดี๋ยวใช้บ่อยๆเราจะจำได้เองนะครับอ่ะทีนี้เลขชี้กำลังอ่ะหลังล็อกโยนไปไว้หน้าล็อกได้เช่นตัวนี้มันเกิดเลขยกกำลังใช่ไหมเราสามารถย้ายสามไปไว้หน้าล็อกมันจะออกมาเป็นสามล็อก x ฐานสองนะครับหรือถ้ามันเป็นยกกำลังข้างล่างที่ฐานนะมันก็คือเอาสลับเศษส่วนแล้วเอามาไว้ข้างหน้าอย่างนี้เป็นต้นนะตัวนี้นะสลับเศษส่วนแล้วไว้ข้างหน้านะตัวอื่นเหมือนเดิมนะครับอ่ะนะถ้ามันเป็น square root แปลง square root ให้เป็นเป็นเอ่อเศษส่วนก่อนแล้วก็ทำเหมือนกันนะอันนี้คือสองกำลังแปดใช่ไหมสองกำลังแปดคือสองกำลังสามย้ายสามมาไว้ข้างหน้าแล้วก็ตัวนี้คือหนึ่งส่วนสองก็เอามาหารนะมันก็จะกลายเป็นหกนะก็จะสลับเป็นหกอันนี้ใช้เยอะนะครับอ่ะประมาณนี้นะอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่ามันคูณกันแบบนี้มันทำไม่ได้นะถ้าคูณกันแบบนี้มันทำไม่ได้นะครับอันนี้คือให้ระวังไว้อันนี้ทำไม่ได้นะถ้ามันอยู่โดดๆทำได้นะครับและหมายเหตุว่าตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้คนละตัวกันนะคนละตัวกันอันนี้มักจะผิดนะคนละตัวกันเนาะอันนี้มันยกกำลังสามทั้งหมดอันนี้มันก็คือยกกำลังสามที่ x นะครับอ่ะนะประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะอันนี้ก็คือคนละตัวกันเนาะอ่ะทีนี้ไปต่อล็อกฐานเท่ากับเอ่อล็อกที่มันค่าเท่ากับฐานก็คือหนึ่งนะเพราะอะไรเราลองทำเป็นเลขยกกำลังนะมันก็จะมันก็คือหนึ่งนั่นเองนะแล้วก็ล็อกหนึ่งไม่ว่าฐานอะไรก็ตามเท่ากับศูนย์นะล็อกหนึ่งไม่ว่าฐานอะไรก็ตามเท่ากับศูนย์นะครับอย่างนี้คือหนึ่งคือหนึ่งนะถ้ามันเท่ากันกับฐานคือหนึ่งและล็อกไม่ว่าฐานมันฐานเท่าเท่ากับเท่าไหร่คือศูนย์ถ้าเป็นล็อกของหนึ่งนะครับเพราะอะไรครับเพราะ a กำลังหนึ่งเท่ากับ a นะแล้วก็ a กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งนะมันมาจากการยกกำลังตรงนี้เนาะมันสามารถแปลงกลับมาเป็นล็อกได้นะประมาณนี้นะครับแล้วก็สูตรที่ใช้บ่อยนะนะเอ่อสูตรที่ไม่บ่อยไม่ใช่บ่อยไม่ไม่บ่อยแต่ต้องรู้นะต้องรู้ก็คือสูตรนี้นะสามารถสลับได้นะถ้าเกิดว่าเรากลับเศษเป็นส่วนนะตัวนี้มันจะสลับกันนะครับเช่นอันนี้นะเราสามารถที่จะกลับเศษเป็นส่วนได้อย่างนี้นะบางครั้งมันต้องใช้ในการแก้สมการเนาะนี่เราต้องรู้ไว้แล้วก็ตัวนี้ก็มันคือล็อกสิบใช่ไหมเราสามารถสลับเศษเป็นส่วนได้นะก็สลับนะก็สลับตัวค่ากับฐานของมันนะครับ ก็ประมาณนี้นะไม่มีอะไรมาก แล้วก็เราสามารถแยกได้เนาะตัวนี้แยกได้นะจะแยกเป็นฐานอะไรก็ได้นะ A ก็คือฐานอะไรก็ได้นะถ้ามันเป็น log ของ m ฐาน n ก็แยกเป็น log m ฐาน a แล้วก็ log n ฐาน a นะ ฐาน a อะไรก็ได้ นะครับขอให้มันเท่ากัน นะเช่นตัวนี้ แยกออกมาเป็นฐานสามก็ได้ฐานสี่ก็ได้ฐานแปดสิบห้าก็ได้ฐานรูทสองก็ได้ฐานอะไรก็ได้ อันนี้เอาไว้แก้สมการนะเวลาที่มันจะต้องแบบหาตัวตัด นะเราก็ต้องใช้ความรู้นี้นะเฮ้ยมันแยกเป็นอะไรก็ได้นี่นะ นะแล้วก็แยก แยกให้มันตัดกันได้นะมันก็จะตัดกันนะครับ ประมาณนี้นะครับเช่นตัวนี้ ตัวนี้เนาะเห็นไหมแยกออกมาเป็นฐานสิบทั้งหมดเลย นะแยกออกมาเป็นฐานสิบทั้งหมดแล้วก็มันก็จะตัดกันได้นี่ก็มันก็จะตัดกันนี่ก็จะตัดกันนะก็ต่อกันนี้เห็นไหมครับ นะอันนี้จำเป็นนะจำเป็นนะจำเป็นต้องรู้ นะครับแล้วก็ A ยกกำลัง log A ฐาน M อ่าถ้าตรงนี้กับตรงนี้มันเท่ากันมันจะเท่ากับตัวนี้เลย นะ และก็ และก็อันนี้นะ M ยกกำลัง log n ฐาน A จะเท่ากับ n กำลังเอ่อกำลัง log m ฐาน A นี้มีค่าเท่ากันอันนี้คือต้องต้องต้องรู้สูตรพวกนี้ด้วยนะครับ เพื่อไว้ทำโจทย์เนาะเพื่อไว้ทำโจทย์เพราะว่า มันอาจจะต้องมีการสลับ นะถ้าเกิดว่าไม่รู้ก็คือทำโจทย์ข้อนั้นไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้สูตรถูกป่ะนะดังนั้นเราต้องรู้สูตรต้องแม่นสูตรนิดนึง นะอันนี้อาจจะต้องทำบ่อยๆนะทำโจทย์บ่อยๆเราจะรู้เองว่าเฮ้ยมันต้องใช้สูตรไหนนะ นะครับ อ่ะยกตัวอย่างนะตัวอย่าง ตัวอย่างจงหาค่าของอันนี้นะ log นี้ นะครับ log ของเอ่อหนึ่งส่วนสามสิบสองฐานสองรูทสอง นะครับข้อนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะต้องแปลงต้องแปลงอันนี้ แล้วก็ต้องแปลงอันนี้นะให้กลายเป็นเลขยกกำลังซะนะแปลงนะแปลงแล้วก็สลับนะดึงออกมาดึงตรงนี้ให้เกิดตรงนี้ นะครับแล้วก็ตอบนะ log log สองฐานสองก็คือหนึ่งอันนี้คือหนึ่งก็ตอบเลขข้างหน้าตอบ คือมันอยู่ที่การจัดรูปแล้วนะถ้าเราจัดรูปได้เราก็จะทำถูก อ่าต่อไปจงหาอ่ามี ln ด้วยเห็นไหมครับนี่มี ln ln เราก็ต้องรู้ว่ามันคือ log ฐาน e นะต้องเปลี่ยนเป็น log ฐาน e ซะนะ อันนี้ไม่มีฐานก็คือฐานสิบนะไม่รู้เอ่อถ้าเกิดว่าไม่รู้มันจะไปต่อไม่ได้มันคือฐานสิบแล้วก็ ln ก็คือ log ฐาน e อ่ะก็แปลง อ่ะแปลงตัวแรกก่อนอ่ะแปลงออกมาได้สองส่วนสามตัวแรกตัวนี้แปลงออกมาอันนั้นมันมี e ด้วยใช่ไหม log อ่าตรงนี้นะ log e ฐาน e เข้าสูตรเลยมันคือตัวเลขตัวนี้ นะถ้าไม่รู้ว่ามันคือมันคืออะไรก็คือทำต่อไม่ได้นะ และก็ จัดการรวมกันตอบหนึ่งจบ แค่นี้เองง่ายๆง่ายๆนะไม่ยากเลยนะครับ